จะฮาไงเพื่อนก่อนเนี่ย
ค่ะวี24ค่ะ
ข้าวกับลูกพี่
กินเยอะ แรง
กินเยอะไปนะ
เยอะ
ลดหน่อย
บางทีพี่ก็น่าบางทีนะเว้ยพี่จอยบางทีพี่จอยก็น่าจะไปคุยกับเพื่อนพี่จอยบ้างที่แบบเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรานั่งไม่มีอะไรพี่จอยน่า
ป้าดูดหัวไม่ใช่เหรอป้าดูด มันดูดหัวกัน
นั่นไง
ก็ดีนะ
ตอนแรกต้องตั้งภาพเลยให้ดู พี่จอยน่ารักค่ะ
จอยผอมลงจอยผอมลง
เตาขาวไป ด้านนี้ยังแบบ
ใช่สิวิ่งขนาดนี้เนาะ
บวมมากเลยแบบไม่ไหวอะไม่ไหว
ท่านั่งอะเวลานั่งอะ นั่งเหมือนเจ๊
หลายครั้งอะ
นั่งเรียนอยู่
นั่งสบายอะ
เอา
เก็บบ้างอะไรบ้าง
มันไม่ต้องนั่งสร้างภาพแบบมันเมื่อยอ่ะพี่
ก็เกรงใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษค่ะ
ไปมองอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่ามีของดีไม่ต้องแบ่ง โชว์ตลอด
แรงอ่ะโอเคนั่ง
เตือนนี่เตือน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นในฮาไงไม่รู้
เอาจริงจังดิเอาจะได้แบบ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกดดันเลย
พี่เป็นพี่ดีอะให้คำแนะนำ
จอยน่ารัก
ตอนนี้ใส่ดี
ตอนนี้ใส่ดี
เช็ด
ตาซึ้ง
โอ้ไอ้เนี่ยไม่คมปากนิดนึง
ไอ้เนี่ยไม่คม
อะไรคืออะไรเนี่ย
ปากแล้ว
อายไลเนอร์ที่เอาไว้ทาจักรแล้อะพี่
ตลกมาก
โคโลน
โอ้
โอน
แต่โอโลครบแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันจบเร็วจัง
จบแยกไปกินข้าวไป
เคลียร์ปะเนี่ย
อุ้ยใช่อยู่
กินข้าวมาแล้วเหรอ
สรุปว่าพี่แค่หน้าหมดใช่ไหม
มาแล้วพี่
พี่เต๋าขาวเกินไป
เออพี่เต๋าขาวเกินไป
ไม่ชอบพี่
พี่อ้อยไม่โกนหนวดพี่อ้อยไม่โกนหนวด
พี่อ้อยห้ามโกนหนวดนะ
พี่อ้อยต้องไปโกนหนวด
พี่อ้อยโกนหนวดพี่อ้อยโกนพี่อ้อยต้องโกนต้องโกนต้องโกน
เราอยาก อย่าไปเชื่อเขา
อย่าโกน พี่อย่าโกนนะ
ไม่โกนดีกว่าไม่มี